ทุกคนคะ ใครเคยทำเครื่องแกงกะหรี่เองบ้างไหมคะ ก่อนอื่นต้องขอเกริ่นก่อนนะคะว่าบ้านนี้นะคะ เด็กๆชอบทานแกงกะหรี่กันมาก และออนก็จะทำให้ลูกๆทานกันบ่อยๆนะคะ ก็จะมีตัวนี้ค่ะ ติดบ้านไว้ประจำนะคะ เป็นเครื่องแกงกะหรี่ของญี่ปุ่นนะคะ เป็นสำเร็จนะคะ ก็คือใส่ลงไปในแกงใส่เนื้อสัตว์ใส่ผักทานได้เลยค่ะ แต่วันนี้จะมาพาทำแกงกะหรี่นะคะ เครื่องแกงกะหรี่อันนี้นะคะ จะทำเองนะคะ เพราะว่าราคาซื้อตามซูเปอร์มาร์เก็ตหรือร้าน Asian grocery ทั่วไปนะคะ ชิ้นหนึ่งกล่องหนึ่งนี้ ห้าเหรียญนะคะ ห้าเหรียญ ก็ราคาค่อนข้างแพงนะคะ วันนี้จะทำเองค่ะ ทำเองไว้ใช้นานๆนะคะ เราไปชมและไปทำพร้อมๆกันเลยค่ะ
ก่อนอื่นเราก็มาดูส่วนผสมกันก่อนนะคะ นี่คือส่วนผสมทั้งหมดจะลงรายละเอียดไว้ในคำอธิบายใต้คลิปนะคะ ขั้นตอนแรกเราก็เอาเนยมาละลายก่อนนะคะ ใช้ไฟปานกลางนะคะ สัดส่วนและปริมาณวัตถุดิบทั้งหมดจะลงไว้ในใต้คลิปนะคะ ไปชมกันได้ค่ะ พอเนยละลายแล้วนำแป้งสาลีอเนกประสงค์ลงมาใส่นะคะ แล้วก็คนเคล้าให้เข้ากันดีนะคะ แล้วก็จะคนไปจนกว่าประมาณ สิบห้า นาทีถึง ยี่สิบ นาทีค่ะ ก็จะได้หน้าตาประมาณนี้นะคะ ผงแป้งแล้วก็เนยก็จะเปลี่ยนสีเป็นสีน้ำตาลเล็กน้อยนะคะ เราก็จะใส่ผง ผงกะหรี่แล้วก็ผงมาซาล่านะคะลงไป นี่นะคะ แป้งก็จะค่อนข้างร่วนนะคะ แล้วก็เปลี่ยนสีเป็นสีน้ำตาลเล็กน้อยค่ะ แล้วก็ใส่ผงมาซาล่ากับผงกะหรี่ลงไปพร้อมด้วยผงไก่นะคะ ปรุงรสนะคะ แล้วก็คนเคล้าให้เข้ากันดีนะคะ ก็จะได้เป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ พอคลุกเคล้าเข้ากันดีแล้ว เราก็เติมน้ำเล็กน้อยค่ะ ครั้งนี้จะทำไว้ทำแกงหลายๆครั้งนะคะ สูตรนี้ทำได้ออกมา แปด ชิ้นนะคะ แปด ชิ้นก็จะใช้แกงครั้งละหนึ่งชิ้นนะคะ เติมน้ำลงไปเลยค่ะ ก็จะได้ออกมาหน้าตาแบบนี้นะคะ เราก็จะนำไปเทลงถาดค่ะ เวลาที่ซื้อมาจากร้านนะคะ หนึ่งชิ้นก็สามารถแกงได้หนึ่งครั้งนะคะ ถ้าทำหม้อใหญ่ๆ ก็ก้อนละห้าเหรียญนะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า บาท แต่คราวนี้ออนทำเองนะคะ ทำออกมาได้แปดชิ้น ก็ตกต้นทุนชิ้นละประมาณหนึ่งเหรียญนะคะ ก็ประหยัดไปได้เยอะเลยค่ะ พอเริ่มเย็นตัวลงแล้วเราก็นำมาตัดเป็นชิ้นๆเท่าๆกันนะคะ เอาเก็บไว้ในช่องฟรีซ เพื่อที่เราจะนำมาใช้เวลาเราจะแกงในครั้งต่อไปค่ะนี่นะคะ ทำออกมาได้ทั้งหมด แปด ชิ้น ก็จะใช้ครั้งละ หนึ่ง ชิ้นนะคะ ก็จะแกงได้ แปด ครั้งนะคะ ก็เขียนชื่อแล้วก็วันที่ไว้เรียบร้อยเลยนะคะ เราจะเก็บไว้ในถุงซิปล็อกแบบนี้แช่ในตู้เย็นได้หลายอาทิตย์เลยค่ะค่ะ ก็จบกันไปแล้วนะคะ สำหรับคลิปการทำเครื่องแกงกะหรี่ โฮมเมดเครื่องแกงกะหรี่นะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ HomeCooking by Orn ด้วยนะคะ แล้วเอาไว้เรากลับมาพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไป สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ